งานมั่น ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ ฮึ เฮ้เฮ้ไม่ใช่ว่าคุณพ่อของเธอบอกไปแล้วงั้นเหรอ นี่นะคืองานวันเกิดของเธอ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นปาร์ตี้งานมั่นด้วย พ่อของเธอนะต้องการให้เธอแต่งเข้าตระกูลลิ่วไงล่ะ เฮ้ ฉันคิดว่าน้องชิวเย่เธอไม่ชอบนะเพราะงั้นแกจะดีกว่านะ ถ้าแกไม่เข้าใกล้เธอไปมากกว่านี้ล่ะ นี่นะมันไม่ใช่เรื่องของแก นี่นะมันคือเรื่องของเฉิงเล่ยกรุ๊ปและตระกูลหลิวเพราะงั้นคนนอกอย่างแกอย่ามายุ่งไม่เข้าเรื่องนะ แล้วแกล่ะ แกคิดว่าแกมีความสามารถงั้นเหรอ ฮึ หลิวเลย แกนี่มันยังหยิ่งยโสไม่เปลี่ยนเลยนะ แกคิดว่าทุกคนในที่นี้จะไม่กล้าทำอะไรแกงั้นเหรอ ท่านหลงซานยี่และหลงเชาก็อยู่ที่นี่ด้วย ฮึ ใช่แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าเสืออย่างฉันจะไม่ได้ขู่แก แต่แกก็อย่าคิดว่าฉันเป็นเพียงแค่แมวอ่อนแอตัวหนึ่ง เร็วเข้า พวกเด็กๆ จัดการกับเจ้านายน้อยที่ถูกทอดทิ้งนี่ซะ ฮึ ก็เอาสิ นี่แกคิดว่าฉันจะกลัวแกงั้นเหรอ เอาสิ เข้ามาเลย เอ๊ะ ท่านหลิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านหลิน นี่อย่าบอกนะว่าวันนี้ฉันเป็นเจ้าบ้านที่ไม่ดีพอนะ ประธานของกลุ่มบริษัทยาตระกูลหลิว หลิวเย่าเลย ลุงหลิน ไอ้เจ้าหลิวเลยนี่ มันเป็นคางคกที่อยากจะกินเนื้อหงส์มันกล้าคัดค้านงานหมั้นของพวกเรา ชินเย่ แม่ของหลานก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้ว และอีกอย่างชี่อยู่และครอบครัวของพวกเรา มันก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เอ๊ะ ไม่นะ หนูไม่ยอมรับมันเด็ดขาด ไม่ ไม่มีทาง หนูไม่ยอมรับมันเด็ดขาด หนูจะไม่มีทางแต่งงานกับไอ้เจ้าหมอนี่แน่ ถ้าหนูจะแต่งงานแล้วเราก็ หนูจะแต่งงานกับคนอย่างเขานี่แหละ เอ๊ะ หลิวหลิวเลย เออ การแต่งงานเนาะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนาะ หนูน่ะ ชอบพี่เลย หนูน่ะ ชอบเขามาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านี้เขาถูกมั่นเอาไว้ เพราะงั้นหนูก็เลยไม่มีสิทธิ์ทำอะไร แต่ตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้ว รู้เลยงั้นเหรอ ตอนนี้เนาะเขาไม่เหมาะสมกับหลานหรอกนะ สภาพในปัจจุบันของเขานะเขาไม่ใช่ทายาทของเฉิงเล่ยกรุ๊ปอีกต่อไปแล้ว เรื่องนั้นน่ะหนูไม่สนใจหรอกนะ เพราะยังไงซะ คนที่หนูชอบนะก็มีเพียงแค่พี่เหลยคนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เอานะชิงเย่ ฟังที่พ่อเธอพูดบ้างสิ หนูนะเป็นถึงทายาทของตระกูลหลิน เพราะงั้นการที่หนูอยู่กับหลิวเล่ยแล้วเราก็มันจะเป็นการทำร้ายเขานะ และอีกอย่างนะ ถึงแม้ว่าหนูจะชอบเขา แต่บางทีแล้วเขานะอาจจะไม่ชอบหนูก็ได้ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือไอ้เจ้านี่มันต้องการที่จะบังคับให้ฉันพูดว่าฉันไม่ชอบชินเย่งั้นสินะ เอ๊ะ พี่เลย ใช่แล้วล่ะ ฉันเองก็ชอบเธอเหมือนกัน เอ๊ะ ท่านหลิน คุณพ่อ ท่านหลิน เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะพาลุงหลินเข้าไปพักก่อนนะ เอ๊ะ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ นี่แกคิดว่าแกจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้งั้นหรอ ใจเย็นก่อนสิทุกคน ที่นี่นะคืองานเลี้ยงของตระกูลหลินนะ เพราะงั้นท่านประธานหลินเขารู้สึกไม่สบาย พวกเราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างปัญหาเพิ่ม ตั้งสินะครับ ถ้าคุณเหมิงพูดอย่างนั้นแล้วเราก็ผมเองก็จะเห็นแก่หน้าคุณเหมือนกัน ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ให้ประธานหลินไปพักก่อนเถอะ แล้วส่วนเรื่องต่างๆเราค่อยมาพูดกันทีหลัง สิบนาทีต่อมา ฉันขอประกาศว่า งานหมั้นในวันนี้จะถูกยกเลิก